พาลูกพาหลานมาทำนา ดูต้นไม้น่ะ พยุงบนคะนาน่ะเงินเลยนะเนี่ยเพื่อนๆมีน น้องมีนหยุดก่อนมารอยาย นี่ต้นสัก2 ปี ต้นสักต้นพยุง แลนด์มาร์คนายพินนะ ชมทุ่งนา อันนี้วันที่12 สิงหา พาลูกออกมาไอ้นี่ พาลูกออกมาช่วยกันถอนหญ้า พาลูกพาหลานกันออกมาถอนหญ้า ช่วยกันโอ้ยนี่จ้ะ หิวก็มีของกิน เด็กๆก็กินลูกหม่อนกลับกันไปมั่งแล้ว ไอ้ตัวเล็กๆกลับไปแล้วที่ทำงานไม่ได้ดูมะกอกนะ มะกอก ออกลูกเต็มเลย ฝนมันตกลง ตกไม่แรงแต่มันก็พอมีฝนบ้างจ้ะ ถ้าหิวอยู่ก็พอกินได้แล้วมานาได้เนี่ย นะ ลูกเต็มเลยแต่ยังเล็กอยู่ เมื่อก่อนนะกล้วยเต็มเลยนะ แล้วตอนนี้พอดี กล้วยหมดละมันแรงจัด ลุงหม่อนก็ลูกใหญ่ๆนะแต่เก็บไปแล้วจ้ะเช้าเด็กมาเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง แต่หมดรุ่นละ ยายพินมาเก็บกันหลายรอบแล้วก็หลาน นั่งพักเหนื่อยกัน แตงโมแดงๆ แตงโมแดงๆแตงสัญญาห่อข้าวมากินเลยเนี่ย แตงโมต้มไก่ ตาแดงยังไม่กินยังเหลือส่วนของตาแดงอยู่ ต้นว่าต้นส้มโอส้มโอตาย ลูกหม่อนเนี่ย ลูกใหญ่อะเนี่ย แต่ว่าหม่อนเขาลูกเล็กอยู่กลางทุ่งเดี๋ยวเก็บให้ดู แต่ที่ลูกดำๆเก็บให้หลานกินไปหมดแล้ว อึ๊บ โอ้ยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวตกของ จุดผู้ไรนกก่อน ปีนี้อากาศเป็นแล้งน้ำมันแห้งไวมะพร้าวไม่มีเนื้อเลย เกลื่อนต้นเลย มะพร้าวพันธุ์ไร้เนื้อ ไม่ใช่ไร้เม็ด <laughs> มีเม็ดแต่ไม่มีเนื้อ ข้าวสวยดีจัง ได้หน่อไม้ไรหน่ออะไรบ้างน่ะ ก่อนกล้วยมีกินทั้งปีปีนี้มันแล้งจัดกล้วยไม่มีกินเลย ดีจังเลยข้าว
ดูแม่งวันทหารลุงเจี๊ยบเนี่ยปวดเยอะนะ หน้าริมนี่เลย หายเรียบจังปกตรงนั้นสักหน่อย ถ้าควันทิ้งหมด
เม็ดเดี่ยววันนั้น
หายโดนไม่ได้
มีคนถามหาอยู่มาขึ้นยังไงเนี่ย
เนี่ย
จะบอกว่ามันร้ายยิ่งกว่าอะไรอีก
ปลูกไว้หมดเลยกล้วยปลูกให้เต็มเลยมันไม่ได้กินปลูกใหม่ลงไปเถอะ
ไปดูวันนี้หวี35นะกล้วยหวีไม่ใหญ่
กล้วยแพงมาก
ปลูกมันลงไปมันได้ไปกิน
ว่าน้องมาร์กกล้วยไข่ราคาเท่ากันเลย
ต้องหาไอ้พันธุ์ในนี้ต้องพยายามขยายเพราะนี้พันธุ์ดี
อันดีคนจะขโมยกินใช่ไหมอร่อยคนจะขโมย
ไอ้นี่มันน้ำว้าแท้น้ำว้าโบราณ
มันก็ไม่ค่อยหายลูกมีหายอยู่สองเที่ยวมั้ง อันนั้นก็ไม่เท่าไหร่ เขากินบ้างเอาไว้มาแต่ถ้าใกล้ทางไม่แน่เพราะขอให้หมายใกล้ทางยังไม่เหลือมันมีไม่มันโทรฟรีเบอร์เก่ามันไม่มีตังค์
เดี๋ยวแกมาไปเช็คออกมาด้วย
มันไม่ติดหรอกแม่
โทรตามเลย โทรเลยนกคอยบอกนกเยอะเลยว่างั้นไล่นกไม่ไหวแล้วว่างั้นแกพูดไปเลย
จ้ะ จ้ะ
บอกนกไล่ไม่ไหวแล้วเต็มนาแล้ว เขาจะรีบมา
ยาก
เดี๋ยวไม่เต็มบอกเต็มไว้ก่อน เดี๋ยวฝนตกไม่ทันอีก
ข้าวหอมปทุม อายุ6 อาทิตย์แล้วเนี่ย รอฝนด้วยอะไรด้วยแจ้งเพาะปลูกได้ละ สวยงามมากเดี๋ยวลงถอนหญ้าก่อน สวยงามจริงๆ อ๋อข้างหน้าน่ะเขากี่วันก่อนมีพินอาทิตย์หนึ่งน่ะ ปลูกต้นไม้ ในนาเนี่ยมันก็ดีไปอย่างเวลาเรามานาเหนื่อยๆเรานั่งพักเราก็ยังมีเก็บกินเนี่ย กินกับน้ำพริกก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเปรี้ยวๆจ้ะ ไม่พามีน้ำพริกมาไม่มีผักมาก็เอามาแก้มได้เนี่ย หยอดดอกอ่อนๆอย่างเงี้ย บกอกเนี่ย กินได้เลยมันจะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆมันหอม กินดอกบกอกเลย อย่าเป็นมีเพื่อนนะ หนูห่อข้าวมากินกลางวันเลยนะเนี่ย ออกมาถอนพักแล้วลุกนั่งกินข้าวกลางวันแล้วเดี๋ยวจะออกใหม่แล้วเนี่ย อันนี้หว่านก่อนจะพินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสวยจังเลย ว่าเป็นกอดีจังเลยเนี่ยดูเนี่ยข้าวหวานแห้งตั้งแต่หวานได้ฝนมั่งอะไรมั่งเนี่ยยังไม่ได้หวานปุ๋ยเลยนะเนี่ย มันน่าเก็บนะ หนูถอนเสร็จไป2 แปลงแล้วอ่ะ
ฉันต่อสายมากลางๆนิดหน่อย